สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมามอยวอลเลย์วันนี้ทีมสีฟ้าของชีล่าและเจเจนะครับก็แก้ตัวได้สำเร็จแมตช์นี้ชนะแล้วครับด้วยคะแนน เจ็ดสิบห้าต่อห้าสิบหก คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ครับ วันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าระบบทีมค่อนข้างที่จะดีมาก มีความเข้าขากันมากขึ้นครับ เหนียวรับบอลกันได้ดี เหนียวขึ้นมากนะครับ ถ้าเทียบกับแมตช์ที่ผ่านมา เรามาพูดถึงเจเจกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ยังคงทำได้ดี เซตบอลสวยๆได้หลายลูกนะครับ มีวิ่งไปแก้บอลได้ดีเลยทีเดียวนะครับ รองบอลก็ทำได้ดี สปีดบอลก็ดูว่องไวขึ้นนะครับ การรับบอลเป็นอีกหนึ่ง skill ของเจเจที่ต้องชื่นชมจริงๆครับ เหนียวและเก็บบอลได้ตลอด ช่วงท้ายๆนะครับก็มีการเปลี่ยนให้น้องๆได้ลงไปบ้าง น้องๆก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซตหรือตัวตบก็ยังคงทำได้ดี